ไก่ทอด Movie สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Oh my venus ไม่อ้วนเท่าไหร่ เรื่องราวของเทรนเนอร์หนุ่มสุดหล่อชื่อดังระดับโลก ที่ต้องมาเป็นเทรนเนอร์ให้ทนายความสาวสุดอ้วน อดีตดาวดังระดับจังหวัด ภารกิจลดน้ำหนักของทั้งคู่จะฟินจิกหมอนแค่ไหน ถ้าพร้อมจะไปฟังสปอยตอนที่ หนึ่งถึงห้า กันแล้ว ฝากกดไลค์ให้หนึ่งทีแล้วเรามาเริ่มกันเลยจ้า
ไก่ทอดมาแล้ว
คังจูอึนนางเอกของเรื่อง เธอเป็นดาวโรงเรียนและเป็นสาวสวยที่สุดในจังหวัดจนได้ฉายาว่าเทพธิดาวีนัสแห่งแทกู วันๆนางเอกจะต้องมาปวดหัวกับพวกผู้ชายที่ชอบมาเขียนสารภาพรักเธอบนกำแพงโรงเรียน และด้วยความสวยบวกกับหุ่นที่โคตรเป๊ะของนางเอก ก็ถึงขั้นมีแมวมองมาทาบทามให้เธอไปเป็นมิสโคเรียอีกด้วย แต่แล้วนางเอกก็ได้ปฏิเสธไป เพราะเธอมีความฝันว่าอยากจะเป็นทนายความช่วงเตรียมสอบปลายภาค นางเอกอ่านหนังสือในห้องสมุดอย่างเอาเป็นเอาตาย เธอจะชอบพูดกับตัวเองเสมอว่า ฉันคังจูอึน ถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วจะต้องทำได้ทุกอย่าง แล้วในคืนวันนั้น นางเอกก็ถูกชายหนุ่มรูปงามดีกรีนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทองโอลิมปิกมาขอเป็นแฟน ดูเหมือนว่าชีวิตวัยเรียนของนางเอกจะสมบูรณ์แบบทั้งเรื่องความรักและเรื่องการเรียนสิบห้า ปีต่อมา นางเอกสามารถสอบเป็นทนายในสำนักงานกฎหมายที่มีชื่อเสียงได้ในที่สุด แม้นางเอกจะเป็นทนายตามฝันได้ แต่นางเอกก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนน้ำหนักขึ้น จากผู้หญิงที่สวยหุ่นแซ่บกลายเป็นสาวอ้วนตั้งแต่หน้าจรดเท้า หาส่วนเว้าส่วนโค้งแทบจะไม่เจอ เมื่อเห็นลูกความหุ่นแซ่บๆ เธอก็จะอยู่ไม่สุขตลอดนางเอกพยายามลดน้ำหนักด้วยตัวเองอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ผลสักที ไขมันก้อนโตที่เกาะตามเนื้อตามตัวของเธอมันก็ไม่ยอมหายไป จนเธอเริ่มท้อ และแล้ววันนี้ก็เป็นวันครบรอบ สิบห้า ปีที่นางเอกคบกับแฟนตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลาย นางเอกมโนและโม้กับเพื่อนซี้ใหญ่ว่า ปีนี้นะ แฟนจะต้องมาขอเธอแต่งงานแน่นอนหลังจากเลิกงานแล้ว แฟนนางเอกก็โทรมานัดให้มาเจอที่ร้านอาหารสุดหรู อาหารมื้อนั้นเต็มไปด้วยความรักและความโรแมนติกแบบที่นางเอกวาดฝันเอาไว้ แต่แล้วเมื่อทั้งคู่มาถึงบ้าน แฟนนางเอกก็เอาแหวนคู่รักมาคืน และบอกเลิกเธอในวันนั้น นางเอกโคตรโมโหพร้อมระเบิดใส่แฟนไปชุดใหญ่ แต่เธอก็ยังไม่ยอมเป็นฝ่ายเลิกง่ายๆนางเอกกลับบ้านด้วยความเจ็บปวด เธอมองดูกองหนังสือกฎหมายแล้วสงสัยว่าไอ้ที่เธอได้ร่ำเรียนมานั้น มันมีกฎหมายข้อไหนพอจะช่วยเธอได้บ้าง นางเอกรู้ดีว่าทุกคนอาจจะเท่าเทียมกันในด้านกฎหมาย แต่ก็ไม่ใช่ในหน้ากระจก คืนนั้นนางเอกนอนหลับไปหน้าทีวีขณะที่เปิดดูรายการ The Stella Show อยู่ ซึ่งรายการนั้นกำลังฉายการแปลงหุ่นของดาราหุ่นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เป็นไซส์ S อย่างน่าเหลือเชื่อ พิธีกรบอกว่าทั้งหมดนี้จะต้องขอบคุณเทรนเนอร์ลึกลับอย่างจอห์นคิม เช้าวันต่อมา ประธานสั่งให้นางเอกไปทำธุระด่วนที่อเมริกา พอทำงานเสร็จแล้วนางเอกก็เกิดอาการท้องไส้ปั่นป่วนอาหารไม่ย่อย เพราะเธอได้กินยาลดความอ้วนลงไป แต่โชคดีที่อาการไม่รุนแรงมาก นางเอกได้ขึ้นเครื่องบินกลับเกาหลีได้ตามแผน ระหว่างอยู่บนเครื่อง นางเอกเกิดหนาวสั่นไปทั้งตัว น้องหัวทองผู้โดยสารที่นั่งติดกับนางเอกเลยเอาเสื้อกันหนาวมาห่มให้แบบเป็นมิตร แล้วทันใดนั้นก็มีประกาศจากกัปตันว่าเครื่องบินจะเข้าสู่หลุมอากาศ ทุกคนบนเครื่องต่างตกใจกันไปพักหนึ่ง และแล้วเมื่อกลับเข้าสู่สภาวะปกติ แอร์โฮสเตสก็รีบประกาศหาหมอบนเครื่องบินทันที เพราะตอนนี้นางเอกเกิดเป็นลมหมดสติไป โชคดีที่พระเอกมีใบประกอบโรคศิลป์แล้วเดินทางมาใน flight เดียวกันเลยรีบเสนอตัวเข้าช่วยทันที พระเอกไม่รอช้า รีบค้นกระเป๋านางเอกเพื่อดูว่าเธอกินยาอะไรไปบ้าง แล้วรีบย้ายนางเอกไปที่ปฐมพยาบาลทันที แต่แล้วพระเอกกับน้องหัวหยองที่มาช่วยกันย้ายก็ต้องถึงกับเข่าอ่อน ยกนางเอกแทบไม่ขึ้น จนชายฉกรรจ์ทั้งสองต้องรวมพลังกันสุดชีวิต ช่วยกันยกนางเอกอย่างพะรุงพะรัง เมื่อวางนางเอกลงแล้ว พระเอกขอให้แอร์โฮสเตสยืนกางผ้าห่มรอบๆ แล้วจัดการถอดเสื้อผ้านางเอกทันที แล้วพระเอกก็ถึงกับเอ๋อเมื่อเห็นแผ่นรัดพุงครั้งแรกในชีวิต เขารีบดึงสติกลับมาแล้วตัดแผ่นรัดพุงออกทันที พระเอกจัดการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วใส่สายน้ำเกลือจนนางเอกรอดมาได้ เมื่อเธอรู้สึกตัวแล้วก็โคตรตกใจพร้อมถามพระเอกว่า เฮ้ยคุณเป็นใครแล้วที่นี่ที่ไหน พระเอกก็ตอบแบบกวนๆว่าก็สักที่บนอากาศล่ะครับ แต่ไม่ใช่บนสวรรค์ แล้วเขาก็สวนนางเอกใหญ่ว่า ถ้าอยากผอมแค่ต้องออกกำลังกาย ไม่ใช่ใส่แผ่นรัดพุงแล้วกินยาลดความอ้วนตามตลาดแบบนั้น หลังจากที่ถึงเกาหลีแล้ว นางเอกก็ถูกพาตัวมาส่งที่โรงพยาบาล เธอรีบเช็คโทรศัพท์แล้วไปเห็นข้อความที่แฟนส่งมาง้อ นางเอกคิดไปคิดมาเลยตัดสินใจฝ่าฝนไปหาแฟนทันที แต่แล้วพระเอกที่อยู่แถวๆนั้นก็อาสาขับรถไปส่ง เพราะไม่อยากให้เธอป่วยซ้ำอีกรอบ พอมาถึงบ้านแฟน นางเอกโคตรช็อกที่เห็นภาพบาดตาบาดใจ เมื่อแฟนกำลังจู๋จีกับผู้หญิงหุ่นแซ่บคนอื่นท่ามกลางสายฝน นางเอกที่ตอนนั้นรับไม่ได้สุดๆ เลยตัดสินใจหันหลังแล้วเดินออกมา แต่ระหว่างทางนางเอกก็โคตรตกใจเมื่อมีพวกโรคจิตสะกดรอยตามเธอมาติดๆ เธอรีบใส่เกียร์เทอร์โบวิ่งอย่างพะวงหน้าพะวงหลังแบบโคตรกลัว แต่โชคดีที่พระเอกแวบมาช่วยไว้ได้ทัน แล้ว อี พี หนึ่งก็ตัดจบลง เช้าวันต่อมานางเอกมาทำงานสาย เธอพยายามสุดความสามารถที่จะเข้าไปในห้องประชุมแบบเนียนๆ แต่แล้วท่านประธานก็จับได้เลยโดนทำให้ขายหน้าแต่เช้า แล้วท่านประธานก็แนะนำรองประธานคนใหม่ของสำนักงานกฎหมาย เธอเดินเข้าไปในห้องประชุมในชุดรัดรูปสีฟ้าและรองเท้าส้นสูง พร้อมแนะนำตัวเองในชื่อโอซูจิน เมื่อเจ๊ผมสั้นกับนางเอกเห็นกันแวบแรกก็จำได้ทันทีว่าพวกเขาคือเพื่อนสมัยเรียนกฎหมายกัน เจ๊ผมสั้นเคยเป็นคนอ้วน เป็นคนเก็บตัวมากๆ แม้จะได้เกรดดีที่สุดในชั้นเรียนก็ตาม ส่วนนางเอกก็คอยปกป้องเจ๊ผมสั้นจากพวกที่ชอบนินทาเจ๊แกลับหลัง แต่ตอนนี้ทั้งสองคนต่างกันอย่างสิ้นเชิง เจ๊ผมสั้นกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น แถมยังมีตำแหน่งเป็นหัวหน้านางเอกอีกด้วย บ่ายวันนั้นนางเอกรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยขอกลับบ้านก่อนเวลา นางเอกรีบแวะไปบ้านเพื่อนเพื่อขอยืมโทรศัพท์โทรเข้าเบอร์ตัวเองด่วน แต่แล้วนางเอกก็โคตรเซ็งที่พบว่ามือถือและสัมภาระทั้งหมดของเธอดันไปอยู่ที่พระเอก พระเอกเลยจัดการนัดให้เธอไปเอาของที่โรงแรมตอนสองทุ่มเมื่อถึงเวลานัด นางเอกที่ไม่มีโทรศัพท์ติดตัวเลยก็ต้องรอแล้วรอเล่า แต่พระเอกก็ไม่มาสักที เธอเลยออกมารอที่หน้าโรงแรม แล้วนางเอกก็นึกขึ้นได้ว่าจะไปขอยืมโทรศัพท์จากคนแปลกหน้าเพื่อมาโทรตามพระเอก แต่พอเธอเดินกลับเข้ามาในโรงแรมก็ต้องถึงกับช็อกที่เห็นเจ๊ผมสั้นกับแฟนเก่าอยู่ด้วยกันราวกับคู่รัก เมื่อแฟนเก่าเธอกำลังจะเดินเข้ามา เธอก็พูดไปว่าอย่าเข้ามานะ แล้วเธอก็พยายามจะวิ่งหนีไปให้ไกล แต่แล้วนางเอกก็ซุ่มซ่ามเดินกระแทกกระจกจนล้มไปกองกับพื้นอย่างหมดสภาพ ทันใดนั้นพระเอกก็โผล่มา เมื่อแฟนเก่านางเอกเริ่มเดินเข้ามาใกล้อีกครั้งหนึ่ง พระเอกก็ยกมือห้ามเขาพร้อมกับพูดว่า เธอบอกว่าอย่าเข้ามาไง พระเอกหยิบรองเท้าของนางเอกขึ้นมาแล้วคุกเข่าสวมให้เธออย่างสุภาพ นางเอกที่ตอนนั้นโคตรอายเลยกระซิบขอให้พระเอกพาเธอไปจากที่นี่ เธอบอกว่าเขาจะพาเธอไปไหนก็ได้ ไปนอกโลกเลยก็ดี แล้วพระเอกก็ช่วยพยุงตัวนางเอกขึ้น โอบเอวอย่างแนบชิด ปัดผมให้เธออย่างอ่อนโยน แล้วพาเธอเดินผ่านหน้าแฟนเก่ากับเจ๊ผมสั้นไปราวกับคู่รัก พระเอกพาตัวเธอขึ้นไปบนห้องสวีทสุดหรู แล้วเธอก็เดินไปที่กระเป๋าสัมภาระของเธอที่ถูกจัดเตรียมไว้ตรงโต๊ะรับแขก เมื่อพระเอกสังเกตว่านางเอกเศร้าๆ ก็เลยเดินเข้ามาจับไหล่เธออย่างอ่อนโยน พร้อมถามด้วยสีหน้าที่เป็นห่วงว่า เจ็บไหม เจ็บมากไหมครับ นางเอกตอบว่า มากค่ะ แล้วพระเอกก็เปลี่ยนโหมดโรแมนติกทันทีและตัดบทว่า ผมหมายถึงไหล่คุณน่ะไม่ใช่ใจ ตอนนี้ไหล่คุณหลุดอยู่น่ะ นางเอกรีบกรีดร้องร้องไห้บอกว่าเธอยังไม่พร้อม จนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาพากันมโนไปไกล สุดท้ายทั้งคู่ก็ทำกันบนเตียง พระเอกจับชีพจรและเตือนด้วยความเป็นห่วงให้นางเอกไปหาหมอ คืนวันต่อมานางเอกได้รับพัสดุจากโรงพยาบาลที่เธอลืมเอาไว้ เมื่อนางเอกเปิดกล่องก็พบว่ามีเสื้อกันหนาวของน้องหัวทองที่ให้เธอยืมบนเครื่องบิน แล้วนางเอกก็โคตรอึ้งที่เห็นกระเป๋าเงินและบัตรประจำตัวของจอห์นคิม เทรนเนอร์ชื่อดังระดับโลกอยู่ในกล่องใบนั้นนางเอกไม่รอช้ารีบดิ่งไปที่อยู่ตามบัตรทันที นางเอกถามน้องหัวทองไปตรงๆว่า คุณคือจอห์นคิม เทรนเนอร์ชื่อดังใช่ไหม ระหว่างที่น้องหัวทองกับน้องหัวหยองกำลังเอ๋อกันอยู่นั้น จู่ๆพระเอกก็โผล่เข้ามาด้านหลังแล้วบอกว่า ใช่ครับ จอห์นคิม แล้ว อี พี สอง ก็ตัดจบลง นางเอกที่ได้เจอโค้ชเปลี่ยนหุ่นชื่อดังระดับโลกตัวเป็นๆก็โคตรดีใจ เธอภูมิใจ present ถึงข้อสันนิษฐานว่าน้องหัวทองคือจอห์นคิมได้ยังไง เมื่อฟังเธอพูดจบแล้ว น้องหัวทองรีบบอกด้วยความชัดเจนเลยว่าเขาไม่ใช่จอห์นคิมนะ แล้วทันใดนั้นพระเอกก็ลากน้องหัวทองไปทำโทษในห้องน้ำทันที พระเอกที่เป็นจอห์นคิมตัวจริง วางแผนว่าจะเอายังไงกับนางเอกดี เลยได้ข้อสรุปว่าทั้งสามคนจะช่วยกัน train นางเอกแบบโหดๆ เป้าหมายคือจะให้นางเอกยอมแพ้และเลิกยุ่งกับพวกเขาสักทีโดยให้น้องหัวทองสวมบทบาทเป็นจอห์นคิมแบบที่นางเอกเชื่อนักเชื่อหนา วันแรกของการ train ทั้งสามคนจัดหนักจัดเต็มให้นางเอกออกกำลังกายแบบนักกีฬา ยู เอฟ ซี ทั้งวิ่งกระโดดเชือกวิดพื้น หวังจะให้นางเอกเหนื่อยจนขาดใจไปเลย แต่นางเอกก็ใจสู้กว่าที่คิด ออกกำลังกายแบบหักโหมติดต่อกันอยู่หลายสัปดาห์และแล้วบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่นางเอกไปออกรายการทีวี เธอก็ได้เป็นลมหมดสติไปกลางรายการ พระเอกที่กำลังดูทีวีอยู่นั้นก็โคตรรู้สึกผิดที่หลอกให้นางเอกออกกำลังกายแบบหักโหม พระเอกเลยรีบแวบไปหานางเอกที่โรงพยาบาลทันที และแล้วพระเอกก็ถึงบางอ้อว่าแท้จริงแล้วนางเอกเป็นโรคไฮโปไทรอยด์ น้ำหนักเลยไม่ลดสักที แถมการหักโหมหนักๆยังทำให้ร่างกายเธอแย่ลงไปอีก นั่นทำให้พระเอกที่รู้สึกผิดอยู่แล้วก็รู้สึกผิดคูณสองลงไปอีก เมื่อพระเอกมาส่งนางเอกที่บ้านแล้ว เขาตัดสินใจลงจากรถแล้วบอกนางเอกว่า ถ้าจะลดน้ำหนักจริงจังก็ต้องทำให้ถูกต้อง พร้อมแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการว่า ผมคือจอห์นคิม แล้ว อี พี สาม ก็ตัดจบลง เมื่อได้ยินแบบนั้นนางเอกโคตรโกรธที่รู้ว่าตัวเองถูกหลอก เธอรีบกระชากคอเสื้อของพระเอกแล้วด่าทันที ส่วนพระเอกก็คว้าคอเสื้อของนางเอกเอามาประกบกัน เพราะไม่อยากเห็นไขมันก้อนโตสุดเซ็กซี่ของเธอ นางเอกเลยปล่อยพระเอกไปแล้วรักนวลสงวนตัวขึ้นมาทันที เช้าวันต่อมา น้องหัวทองกับน้องหัวหยองก็มาที่ออฟฟิศของนางเอกแล้วมาคุกเข่าขอโทษนางเอกกันใหญ่เมื่อเธอยกโทษให้แล้ว ทั้งสองคนก็พาเธอไปที่ร้านกาแฟ แล้วทันใดนั้นพระเอกก็แวบโผล่มานั่งตรงหน้าเธอแบบไม่ให้สุ้มให้เสียง พระเอกเอ่ยปากขอโทษที่โกหกเธอ แล้วนางเอกก็ถามพระเอกไปตรงๆว่าทำไมเขาต้องปกปิดว่าตัวเองเป็นจอห์นคิมด้วย แล้วพระเอกก็ตอบไปแบบจริงใจไม่โกหกว่าจริงๆแล้วเขาเกิดมาในครอบครัวเศรษฐี ถ้าพ่อและย่ารู้เรื่องว่าเขาทำอะไรลงไปจะไม่พอใจเอาได้แต่ดูเหมือนสิ่งที่พระเอกพูดนางเอกจะไม่เชื่อเลยสักนิด พระเอกเลยปล่อยเลยตามเลยไม่อยากอธิบายอะไรมาก พอทั้งสองปรับความเข้าใจกันได้แล้ว นางเอกก็ยื่นซองสัญญาให้พระเอก แต่ดันซุ่มซ่ามใส่ผลการตรวจร่างกายล่าสุดไว้ที่นั่นด้วย นางเอกโคตรอายไม่อยากให้ผู้ชายมารู้เรื่องส่วนตัว เลยรีบคว้ากระดาษแผ่นนั้นคืน แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว เมื่อพระเอกคว้าตัวเธอมาอยู่ในอ้อมกอดแบบใกล้ๆ แล้วอ่านผลตรวจร่างกายเธอจนหมด จากนั้นพระเอกก็จัดการฉีกสัญญาของนางเอกทิ้ง เขาพร้อมเอาจริงขั้นสุดและพูดให้เธอมั่นใจว่า จากนี้ไปร่างกายของคุณเป็นของผม พวกคำว่าทำไม่ได้ ไม่ทำ ห้ามพูด และต่อให้คุณอยากเลิกแค่ไหนก็เลิกไม่ได้เด็ดขาด นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เริ่มใจบ่ดีขึ้นมาทันที เหมือนว่าชีวิตส่วนตัวของเธอจะหายไปอย่างสิ้นเชิงพระเอกประเดิมด้วยการพานางเอกไปหาหมอ ซึ่งเธอก็ได้รับยาไทรอยด์มาเต็มถุง แล้วต่อด้วยวัดไซส์ดูสัดส่วนไขมันต่างๆของนางเอกอย่างละเอียดยิบ และแล้วเช้าวันต่อมานางเอกก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อน้องหัวหยอง น้องหัวทองและพระเอกบุกมาที่บ้านเธอแต่ไกลโฮ ชายฉกรรจ์ทั้งสามคนจัดการใส่ถุงมือใส่หน้ากาก แล้วพากันไปล้างตู้เย็นและของกินที่โคตรซกมกของนางเอกทันทีพวกเขาแยกอาหารที่กินได้และห้ามกินอย่างชัดเจน พระเอกบอกด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าชีวิตประจำวันของคุณทำให้คุณเป็นโรค เพราะฉะนั้นเรื่องการนอน การเดิน การกิน การเคลื่อนไหวทุกอย่างคุณจะต้องปรับใหม่ทั้งหมดนางเอกที่ไม่มีทางสู้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำหน้าเซ็งไปสักพัก วันต่อมาพระเอกมารอรับนางเอกที่บ้านแต่เช้า เขาเอาผลตรวจสุขภาพมาให้เธอดู ปรากฏว่านางเอกเป็นโรคอ้วน โดยเฉพาะอ้วนลงพุงและสะโพก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคคนแก่ พระเอกไม่รอช้า รีบพานางเอกไปที่บ้านพักของเขาทันที พระเอกบอกให้เธอเรียกเขาว่าโค้ชแล้วนางเอกก็พูดไปว่าที่เธออยากลดน้ำหนักนั้นเป็นเพราะเรื่องสุขภาพล้วนๆ เธอไม่ได้อยากสวยหรืออะไรเลย นางเอกโมว่าคือฉันเนี่ยสวยอยู่แล้ว เคยได้ฉายาว่าเทพธิดาวีนัสด้วยนะ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเออ คิดว่านางเอกสติฟั่นเฟือนไปด้วยพระเอกเริ่มให้นางเอกยืดเส้นยืดสายต่อด้วยการวิ่งบนลู่ต่อด้วยท่าสควอตแต่นางเอกน้ำหนักเยอะเกินทรงตัวไม่ได้พระเอกเลยต้องจับเอวพยุงตัวเธออย่างช้าๆแล้วกิจวัตรประจำวันของเธอก็ปรับใหม่หมดตามคำสั่งของโค้ชทั้งการนอนบนเตียงใส่ถุงเท้าเพื่อให้ร่างกายอุ่นกินยาก่อนอาหารด้วยน้ำอุ่นเธอเห็นพระเอกตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจรดเย็น เย็นวันหนึ่งหลังจากที่นางเอกออกกำลังกายเสร็จแล้ว พระเอกก็ขับรถมาส่งเธอที่บ้าน แล้วจู่ๆก็มีเสียงกระดิ่งประตูดังขึ้น นางเอกโคตรตกใจที่เห็นว่าคนคนนั้นคือพวกโรคจิตที่ตามมาหลอกหลอนเธอ แล้วในขณะที่นางเอกกลัวสุดขีดหวังให้มีคนเข้ามาช่วยอยู่นั้น จู่ๆพระเอกก็บุกเข้ามาในบ้านเธอ แล้ว อี พี สี่ ก็ตัดจบลง ไอ้โรคจิตโคตรเซ็งที่พระเอกเข้ามาขัดจังหวะเลยจัดการชกพระเอก แต่ก็พลาดท่าถูกพระเอกจับได้แบบชิวๆ แล้วรีบพาตัวส่งตำรวจทันที คืนนั้นนางเอกที่ไม่กล้ากลับบ้านก็คิดไว้ว่าจะไปนอนที่บ้านเพื่อน แต่เพื่อนเธอก็ดันไม่สะดวก เธอเลยตัดสินใจเข้าโรงแรมม่านรูด เมื่อเจ๊เจ้าของโรงแรมถามว่ามาคนเดียวหรอ ทันใดนั้นพระเอกก็โผล่มาลากตัวนางเอกออกไปทันที แล้วก็พาเธอไปค้างคืนที่บ้านเขาเช้าวันต่อมานางเอกก็ต้องถึงกับเซ็งที่ต้องกินอกไก่ ผักต้ม ไข่ต้มเป็นอาหารเช้า แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกต้องกัดฟันกินจนหมด แล้วน้องหัวทองที่นั่งติดกับนางเอกที่ซนเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วก็ดันไปเห็นรูปสมัย สิบห้า ปีก่อนของนางเอก นางเอกเลยพยายามโม้ใหญ่ว่าเมื่อก่อนนี้เธอสวยแค่ไหน แต่พวกเขาทั้งสามคนก็ไม่เชื่อว่าเป็นเธอ ส่วนพระเอกก็พูดประโยคที่เจ็บจี๊ดขึ้นมาว่าอืม ก็ดูคล้ายๆอยู่นะ แล้วมีหลักฐานไหมล่ะ ประโยคนั้นของโค้ชทำให้นางเอกโคตรแค้นแล้วตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะต้องลดน้ำหนักให้ได้ เย็นวันนั้นหลังจากเลิกงาน พระเอกก็พานางเอกมาฝึกวิชาป้องกันตัวที่เรียกว่าจูจิสึ หวังจะให้นางเอกป้องกันตัวจากพวกโรคจิตได้ พระเอกนอนลงที่พื้นแล้วบอกให้นางเอกเข้ามาจู่โจมได้ตามต้องการเธอไม่รอช้าพยายามชกพระเอกอย่างสุดแรง แต่แล้วเธอก็พลาดท่าเสียหลักนอนทับพระเอกแบบใกล้ชิดจนใจเต้นแรง พระเอกบอกให้เธอลองอีกครั้งหนึ่ง แต่แล้วครั้งนี้พอพระเอกเตะทีเดียว นางเอกก็ถึงกับเสียศูนย์ล้มเข้าไปจวบพระเอกทันที ระหว่างทางกลับบ้านหลังจากที่พวกเขาได้จวบกันแล้ว พระเอกก็เผยความในใจว่าผู้หญิงที่เซ็กซี่สำหรับเขาก็คือผู้หญิงที่แข็งแรง ปกป้องตัวเองได้ เวลาไม่อยู่ด้วยก็ไม่ต้องเป็นห่วง เช้าวันต่อมาพระเอกรีบเดินทางไปหาหมอที่แทกูแต่เช้า พอได้รับบาดเจ็บจากการไปช่วยนางเอกเมื่อคราวก่อนจากนั้นพระเอกก็วิดีโอคอลหานางเอก พร้อมสั่งให้เธออัดคลิปวิดีโอตอนออกกำลังกายมาให้ดูทุกวันด้วย แท้จริงแล้ว พระเอกมีช่วงเวลาวัยเด็กที่แสนเจ็บปวด เขาเป็นมะเร็งกระดูก และหมอบอกว่าเขาจะเดินไม่ได้ตลอดชีวิต แต่พระเอกก็ดูแลตัวเองออกกำลังกายและต่อสู้มาตลอดชีวิต จนเขาสามารถเติบใหญ่มาได้อย่างแข็งแรงและในตอนนี้มะเร็งก็ได้หายไป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แม้แต่หมอก็ยังอึ้ง เมื่อพระเอกกลับมาบ้านหลังจากไปรักษาตัวมาระยะหนึ่งแล้ว เขาก็รีบตรงดิ่งไปหานางเอกทันที เธอตกใจจนเสียศูนย์ที่อยู่ๆพระเอกก็โผล่มา จนทั้งคู่ล้มลงกับพื้น เมื่อพระเอกได้เห็นหน้านางเอกแบบใกล้ๆ และได้เห็นลักยิ้มของเธอ ก็ถึงกับอึ้งในความน่ารักของนางเอก พระเอกรีบเอานิ้วเข้าไปจิ้มตรงลักยิ้มเจ้าเสน่ห์ของนางเอกทันที แล้ว อี พี ห้า ก็